สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ตื่นแล้ว หมอไม่ทนยื่นห้าข้อจี้ประยุทธ์ อนุทิน วิกฤตขนาดนี้ รัฐบาลอยู่ต่อไปได้ยากจริงๆ หมอไม่ทน ชวนติดโบ แต่งดำทั้งประเทศ เจ็ด กรกฎาคมนี้ ไว้อาลัยคนติดโควิดเสียชีวิต และผู้ที่ได้รับผลกระทบ ยื่นห้าข้อจี้ประยุทธ์ อนุทิน เร่งดำเนินการ หมอไม่ทนออกแถลงการเรื่อง ร่วมแสดงพลัง ติดโบดำ สวมเสื้อดำทั้งประเทศ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกสี่ ความว่า แถลงการหมอไม่ทน เรื่อง ร่วมแสดงพลังและติดโบดำ สวมเสื้อดำทั้งประเทศ วันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเหตุการณ์เอกสารการประชุมเฉพาะกิจร่วม ระหว่างคณะกรรมการด้านวิชาการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค คณะทำงานวิชาการด้านบริหารจัดการและศึกษาการให้บริการวัคซีน ซึ่งเป็นการประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ในมติไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ เพื่อเป็นการกระตุ้นเข็มสาม ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นด่านหน้า แม้จะได้รับวัคซีนครบแล้ว แต่ยังมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ ยิ่งไปกว่านั้น ประชาชนส่วนมากยังไม่ได้รับวัคซีนแม้แต่เข็มแรก หมอไม่ทนจึงขอเชิญชวนทั้งประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ร่วมสวมเสื้อดำหรือติดโบดำในวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมด และยื่นข้อเรียกร้องต่อนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะผอ.สบค.ดังนี้ หนึ่ง นำเข้าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้เร็วที่สุด และนำมาใช้เป็นวัคซีนหลักในการป้องกันการระบาด โดยจะต้องเปิดเผยขั้นตอนการดำเนินการให้ประชาชนได้รับทราบ สอง นำวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นวัคซีนฉีดกระตุ้นเข็มสาม แก่บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ต้องการฉีดทุกท่าน เปิดเผยสัญญาการสั่งซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาและซิโนแวค รวมถึงวัคซีนอื่นๆ ที่ทางรัฐบาลไทยทำสัญญาในอนาคต เพื่อจะให้เกิดความโปร่งใส และพิสูจน์ให้ประชาชนได้ทราบว่ารัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ปัญหาการระบาดอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตน สี่ เปิดเผยบันทึกการประชุมในการประชุมเรื่องวัคซีนและการบริหารจัดการการระบาดโควิด สิบเก้า เป็นข้อมูลข่าวสารสาธารณะทั้งหมด ห้า โควิด สิบเก้า สามารถแพร่กระจายผ่านอากาศ การสวม เอ็น เก้าสิบห้า จึงไม่เพียงพอต่อการป้องกันการติดเชื้อ รัฐจำเป็นต้องจัดหา เอฟ เอฟ พี สาม หรือ เอ็น เก้าสิบเก้า เพื่อป้องกันการติดเชื้อในบุคลากรทางการแพทย์ ทุกนาทีที่ล่าช้าคือชีวิตของประชาชน เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน พวกเราในฐานะบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนกำลังจับตาดูการทำงานของรัฐบาลอย่างใกล้ชิด หมอไม่ทน ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แทบทุกฝ่ายมีความเห็นอย่างสอดคล้องต้องกันว่าวิกฤตโควิดในไทยขณะนี้หนักหนาสาหัสเพราะการจัดหาวัคซีนที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงของรัฐบาลจนทำให้การระบาดยังหาทางหยุดไม่ได้ส่งผลให้เศรษฐกิจยิ่งทรุดตามลงไปจนกล่าวได้ว่าเป็นวิกฤตที่คงทำให้รัฐบาลจะอยู่ต่อไปได้ยากจริงๆ เสียงวิจารณ์ในด้านลบกระหึ่มไปทั่วบ้านทั่วเมืองทั้งปากต่อปากทั้งในโซเชียลทั้งผ่านบทเพลงที่แต่งขึ้นมารับกับสถานการณ์วันนี้ กระแสไม่ยอมรับรัฐบาลมีตั้งแต่ชาวบ้านคนเดินดินศิลปินดาราธุรกิจพ่อค้ายันแวดวงแพทย์จนมองไม่ออกว่ารัฐบาลจะอยู่ต่อไปเฉยๆไปเรื่อยๆได้อย่างไร แม้ว่าฐานสนับสนุนจะแข็งแกร่งกองทัพอำนาจนอกระบบกลไกสภาองค์กรต่างๆอบอุ้มอยู่เหนียวแน่นแต่ไม่ใช่จากมือของประชาชนส่วนใหญ่ที่ไม่ร่วมอบอุ้มและยังโบกมือไล่เพราะมาจนถึงขณะนี้คนส่วนใหญ่มองว่าการจัดหาวัคซีนล่าช้าและด้อยคุณภาพนอกจากขาดวิสัยทัศน์อันยาวไกลจัดหาไม่ทันการยังมาจากการวางเป้าหมายอันซับซ้อนเลยเป็นคำตอบว่าทำไมแทงม้าแค่ไม่กี่ตัวแม้จะมีตัวดีๆตัวอื่นๆก็ไม่ยอมแทง ทั้งหมดนี้คือคำอธิบายว่าทำไมจึงมีเสียงวิจารณ์มาตลอดว่ารัฐบาลนี้ไม่ใช่ตัวแทนของประชาชนเพราะการเข้าสู่อำนาจไม่ได้มาจากเสียงสนับสนุนของประชาชนแท้จริงแต่เริ่มต้นจากกองทัพและกลุ่มอำนาจต่างๆไม่เช่นนั้นการจัดงบประมาณรายจ่ายประจำปีแทนที่จะทุ่มทุกอย่างเพื่อสาธารณสุขและฟื้นเศรษฐกิจกลับยังไม่ยอมตัดงบทหารงบความมั่นคงเพราะตอนเลือกตั้งไม่ได้ชนะมีสสอันดับหนึ่งแต่มีสองร้อยห้าสิบสวเลยทำให้เป็นนายกและตั้งรัฐบาลได้ และล่าสุดการแก้รัฐธรรมนูญก็ไม่สามารถแก้ประเด็นหลักได้ สองร้อยห้าสิบ สว ยังปกป้องอำนาจในการโหวตนายกต่อไปเพื่อยืนยันระบบการเมืองอันพิกลพิการไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริงเมื่อยังยืนกรานใช้ระบบที่เสียงของประชาชนในวันเลือกตั้งไม่สามารถกำหนดนายกและรัฐบาลได้ก็แปลว่าเรายังจะได้รัฐบาลที่ไม่ใช่ตัวแทนประชาชนที่แท้จริงต่อไป นี่เองจึงทำให้ความหดหู่ สิ้นหวัง หลังรัฐสภาคว่ำการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จึงปรากฏไปทั่ว เพราะชาวบ้านรู้สึกทันทีว่าเราจะต้องอยู่ไปอย่างนี้ อยากจะมีรัฐบาลจากคนรุ่นใหม่ คนเก่งเศรษฐกิจ คนบริหารจัดการวิกฤตได้เฉียบแหลม ในทางกลับกันรัฐบาลผิดพลาด ด้านวัคซีน จนหยุดโควิดไม่อยู่ เศรษฐกิจพังพินาศขนาดหนัก ก็ยังอยู่ได้ เพราะมีฐานอำนาจด้านอื่นโอบอุ้มหนาแน่นแต่เริ่มน่าคิดว่าทำชาวบ้านเดือดร้อนขนาดนี้ อำนาจที่โอบอุ้มทั้งหลายแหล่จะเหนือกว่ากระแสเสียงจากประชาชนหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ